มันจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่ครับพี่น้อง พอจะเสร็จปั๊บเราก็มาสูบใส่นี่ ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนครับผมลงท่ง Channel ครับผมมื้อนี้สีมาแนะนำ อุปกรณ์ดักปลาไหลนะครับผม เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนอีจูนะครับมื้อนี้สีมาแนะนำวิธีการเฮ็ดง่านะครับเห็นหลายท่านถามกันเข้ามานะครับแต่ว่าสำหรับแกลลอนนี่ แกลลอนเป็นของแกลลอน กับม็อกโซนนะครับ ขนาด5ลิตรอันนี้ผมเจาะหูไว้แล้ว นะครับแกลลอนจะเป็นรูปทรงนี้นะครับ เจาะหูระบายอากาศไปแล้วแล้วก็เจาะทางง่าไว้แล้ว นะครับแล้วก็เจาะซีหูเพื่อที่ขัดทางง่าไว้สำหรับ ท่านใดที่จะเห็นขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับก็สามารถที่จะเข้ารับชมได้ เดี๋ยวผมเนี่ยไปให้นะครับ ลิงก์คลิปเต็มทั้งหมดเลยก็มีนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเป็น วิธีการเฮ็ดง่านะครับ เฮ็ดง่านี่ เห็นหลายท่านถามกันเข้ามาว่าต้องเป็นขวด ประเภทใดนะครับอันนี้จะเป็นขวดโค้กครับ ขวดโค้ก 1.25 ลิตรนะครับนี่ครับ ขวดโค้ก 1.25 ลิตรแต่อุปกรณ์เฮามีก็สิมีกรรไกร คีมนะครับ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์หรือว่ามีดก็ได้ ส่วน แนวคัดง่านี่ก็จะเป็นขั้นจ่องนะครับเป็นลวดขั้นจ่อง นี่ครับ ขั้นจ่องผมเป็นขนาดใหญ่ด้วยครับแต่ว่าท่านใดที่มีขนาดน้อยๆก็ได้ขนาดเล็กๆก็ได้นะครับเล็กก็นี่มันจะมีอยู่นะครับแต่ผมใส่ขนาดใหญ่ เพื่อความชัวร์หรือว่าที่เอาเป็นเหล็กก็ได้นะครับท่านใดมีเหล็กเศษเหล็กนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็สิเริ่มจากการเฮ็ดง่าเลยนะครับ เริ่มจากการเฮ็ดง่า ลุยกันเลยนะครับอันแรกก็เฮาก็ตัด ปากขวดก่อนนะครับทางนี้อยู่ทางในครับ เริ่มแรกเฮาก็ตัดปากขวดก่อนนะครับตัดทั้งปากขวดโดยใช้ มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดไปประมาณนี้ครับ คันเฮาเหลือไว้เฮาตัดเข้ามาเลือกหลายตรงนี้มันแข็งครับ ขึ้นไปตัวนี้มันจะอ่อนนะครับ ตัวนี้ก็ทางนี้ก็ตัดพีเลยครับ เพราะว่าทางนี้มันเป็นในเฮาจะได้ตัดเข้ามาอีกอยู่ตอนใส่ในง่านะครับเฮาก็ตัดเป็นเพื่อไว้ก่อนนะครับ นี่คือตัวเฮาสิเอาครับผม นี่ครับจะอยู่ในรูปทรงลักษณะนี้ ที่นี่เฮาจะตัดเป็นง่าข้างในก่อนนะครับ ตัดง่าข้างใน ก็ตัดเข้ามาระยะหนึ่งนะครับ นี่ครับตัดประมาณนี้ครับ มันจะมีเหลี่ยมมันอยู่ครับมีเหลี่ยมตรงนี้มัน เหลี่ยมตรงโค้งมันเข้ามานี่นะครับเราก็ตัดให้ประมาณห่างจากเหลี่ยมมาประมาณ2-3 เส้นนะครับ จากนั้นก็ตัดไปอีกนะครับ นี่ครับ ตัดไปอย่างนี้เลยครับ เราก็ตัดเพื่อนอกๆไว้นะครับบ่ต้องตัดเข้าเลือกครับ เพราะว่ามันจะได้เพื่ออยู่ เราก็มาแต่งเอาที่หลังก็ได้นะครับ ครับ เข้าไป นี่ครับ ประมาณนี้ครับ บัดนี้ทางนี้ก็ตัดเข้ามาคือกันครับแต่ว่าตัดทางนี้ตัดเข้ามาจดพี่เลยครับจดหม่องเหลี่ยมๆเลยนะครับ เขาจะตัดให้ตรงกับ เหลี่ยมข้างในเลยก็ได้นะครับ ตัดเข้ามาครับ นี่ ตัวนี้มันจะเป็น เอาไว้พับครับ บัดนี้ช่องสุดท้ายนี่เราต้องตัดให้มันขาดกันไปเลยนะครับ ตัดให้ตรงกันกับเส้นข้างในนะครับก็ให้มันขาดไปเลยครับ นะครับมันจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นหยังต้องเฮ็ดจังซี่บัดนี้ครับเพราะว่าคันเฮาบ่ตัดขาดเนี่ย มันจะใส่ในนี้บ่หลมนะครับเฮาก็ต้องมาแทกก่อนจังซี่ครับ วิธีการเอาใส่นะครับเฮาก็สิได้ ซ้อนกันไว้จังซี่ครับ ซ้อนไว้ลักษณะนี้ นะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับ เนี่ยคือคันเฮาบ่ตัดมันขาดเลยมันก็เข้าในง่านี่บ่หลมนะครับ บัดนี้ตัวนี้เฮาก็พับครับบัดนี้เฮาก็พับลงมา พับตามเส้นเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง พอจะเสร็จปั๊บเราก็มาสูบใส่นี่ ครับเรียบร้อย เพราะว่าตัวนี้เราสามารถคลี่ออกได้คลี่ขยายได้นะครับเพราะว่าเราตัดไว้แล้วนี่ครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้ บัดนี้งามันก็ ถ้ามันแข็งไปนะครับคันเราลองเอามือ แง่เขาเบิ่งสิถ้ามันแข็งไปเราก็มาแต่งงาข้างในมันอีกตัดเข้ามาอีกนะครับ อันนี้มันจะแข็งไปจักหน่อยผมก็ตัดเข้าอีกนิดนึง นะครับที่บอกว่าเผื่อไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ครับมา เพราะว่าคันมันแข็งไปนะไปจังซี่ เพราะว่าพฤติกรรมของปลาไหลจังซี่เข้ามาแล้วมันเข้ายากมันแข็งจังซี่มันก็ออกเลยนะครับมันก็บ่มาใกล้อีกเลยนะครับ มันจะบ่บังคับมันเข้าบ่คุมเจ้าของเข้า มันต้องเฮ็ดให้มันอ่อนที่สุดแล้วให้มันบ่ระคายที่สุดนะครับเวลามันเข้ามา เพราะว่า สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือง่าครับแต่ว่าเราต้องให้ความละเอียดมันแหน่จักหน่อย หวังว่าจะพอแล้ว เราก็ลองมืออีกรอบ นะครับ โอเคครับผม เริ่มอ่อนแล้วนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่ซ้อนกันแบบนี้นะครับ ที่นี่ สำหรับ ลวดนะครับขั้นจ้องเรา ก็จะเอามาวัดก่อนวัดขนาดก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ให้มันพอดีกับแกลลอนนะครับตรงนี้เราก็ตัดเลยนะครับ เราได้4เส้นแล้วนะครับ4เส้นเพื่อที่จะเอามาคัดปากง่าจังซี่แล้วนะครับ ต้องให้มันอยู่กันเขาวัดหม้องใดเราก็ต้องใส่หม้องนั้นนะครับมันจะได้จังซี่บ่ครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะเริ่มใส่ อันแรกไปก่อนนะครับ เราต้องใส่ที่เป็นไขควงนะครับ กวนหู มาจังซี่ซอยนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับอันแรกแล้วเราก็จังมาจัดเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะจะเป็นของข้างล่าง นี่ครับมันจะยัดเขายากนะครับเราต้อง กวนหูมันให้มันเป็นรูปลักษณะนี้กันครับ นี่ครับ นี่เห็นชัดบ่ กวนหูเป็นลักษณะนี้เราก็เหน็บไปทางนี้ปั๊บ เราก็งวด งัดมันขึ้นมาสิครับ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ เฮ็ดให้มัน balance พอดีกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาจัดระเบียบจักหน่อย จัดระเบียบตรงนี้มัน ตัวนี้มันก็โอเคครับก็อ่อนๆแล้วนะครับตัวนี้ โอเควันนี้เราจะ ตัดตัวนี้ออกนะครับ ตัดตัวนี้ก็ ให้มันพ้นกับอันขอบแกลลอนพอดีนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ บนเน้นสวยครับพี่น้อง <laughs> นี่เน้นใส่งานได้โอเคครับผมสำหรับง่าง่ายๆครับนี่ครับ สำหรับง่า อ่อนเข้าไปนะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับผมแข็งแรงทนทานครับผมบ่มีออกครับ แต่ว่าเข้าบ่มีออก บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมสิมาใส่วิธีการใส่เหยื่อ โป่งเหยื่อข้างในนะครับ เหยื่อนี่เป็นขวดน้ำหวานหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันสิพอดีกันกับปาก นี่ครับเวลาเรายัดใส่ในหู ปากสิ มันสิพอดีนะครับ ที่นี่ไอ้เบิ่งอันนี้จักหน่อยนะครับ ขวดเหยื่อนี่เราใส่ขี้กระเดียนเป็นเหยื่อนะครับเป็นหลักขี้กระเดียนสดๆเป็นๆนะครับฉะนั้นผมก็เลยมีการเจาะรูให้มันเป็นระบายอากาศก่อน นี่ครับก็บ่ต้องอิหยังหลายก็เข็มแทงเลยนะครับ เข็มแทงรูมันเลยนะครับ ให้มันเป็นรูช่อง ระบาย น้อยๆนะครับ คันสมมุติว่ามัน รูใหญ่หลายขี้กระเดียนออกได้ครับ เราต้องเฮ็ดเป็นรูน้อยๆให้ขี้กระเดียนนุ่นออกบ่ได้ คันบ่เฮ็ดเลยจั่งซี้มันก็บ่มีกลิ่นระบายออก แล้วก็ เหยื่อ ก็ตายพร้อม นี่ครับพี่น้อง เจาะออกมาแล้วจะได้เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ให้มันระบายกลิ่นออก หูน้อยๆนึงครับประมาณนี้ทีนี้ฝาเราก็ผูกเชือกเพื่อจะห้อยกับตัวแกลลอนนะครับ เราก็เจาะหูนิดนึง นี่ครับ ขอดไว้ ด้านนี้ ง่ายๆครับผม ก็ปิดฝา อันนี้ยับไปใส่เก่าขี้กระเดียนใส่ได้เลยครับ ไส้เดือนทีนี้เขาก็มาวัดขนาดมันก่อนจักหน่อย เพราะว่าผมจะให้อัน ขวดเหยื่อเนี่ย ลงมาอยู่ประมาณเท่านี้พอดีครับ นี่ครับ ประมาณอยู่ใกล้ๆกับง่าพอดีนะครับ ที่สำคัญมันก็คือ สมมุติว่าเวลาที่ เหยื่อใกล้ง่าเท่าใดแฮ่ง ปลาไหลมันก็สิมาวนอยู่หม้องง่าหลายเท่านั้นนะครับ นี่ครับเราได้ประมาณขนาดเท่านี้เราก็มา มัดใส่กับฝาของแกลลอนเลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยได้ขนาดนี้ละ เจาะหูจักหน่อย แทงหูผิด ด้าน ประมาณนี้ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ เรียบร้อยใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จครับผม เป็นอันเสร็จสิ้น นี่ครับผมสำหรับง่าของ ดักปลาไหลนะครับอีจู้แกลลอนเฮานะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้าๆลุงๆเซียนๆนะครับดักปลาไหลกันนะครับหลายๆท่านที่จะแนะนำเอาไปเป็น แนวทางนะครับผมในการเฮ็ดต่อไปนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้ มีความเห็นแบบใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา พูดคุยกันแนะนำกันนะครับใน คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ